สวัสดีครับมาพบกับไอรินไรเดอร์เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักใหญ่นะครับผม แน่ โอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันเครื่อง อุ้ย อันนี้นะฮะ หนึ่งคัน อันนี้อีก นี่นะครับผม ก็สองคันนะครับก็ถ่ายคันคันนี้ไปด้วยเลยแล้วก็ ถ่ายเวฟZไปด้วยเลยนะครับ โอเคเราไปเริ่มถ่ายกันเลยดีกว่าครับ โอเคหลังจากที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว สภาพ รถอาจจะดูโทรมไปนิดนึงนะครับเพราะไม่ได้ ดูแลเลยนะครับ โอเคและนี่ก็ น้ำมันเครื่องที่เราถ่ายมาสภาพ อันนี้ก็ประมาณ สองเดือนเกือบเกือบสองเดือนได้ เดือนกว่าๆนะครับผม ก็ ดำแล้วนะครับถ้ายังไงถ้าใครเป็นคนรักรักรถ นะครับก็ ถ่ายกันบ่อยนิดนึงนะครับผมนี่ ดำปีเลย โอเคเสร็จไปหนึ่งเหลือ คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวรอติดตาม ต่อไปนะครับผม โอเคนะครับก็ ต้องเปิดฝา น้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เพื่อให้มัน ระบายได้ไหลได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ ซื้อมา น้ำมันเครื่องมาร้อยหนึ่งครับไม่ต้องง้อช่างก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ทำไม่เป็นก็ให้ช่างเปลี่ยนไปเลยนะครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเขาก็คงคิดค่าถ่ายประมาณยี่สิบบาทนะ ถ้าเรามาทำเองก็ประหยัดไปยี่สิบบาท ส่วนของผมถ่ายเองนะครับสองคันก็ ประมาณสี่สิบบาทนะประหยัด บางร้านก็คิดห้าสิบบาทนะ โอเคตอนนี้เราก็รอให้มันหมด นะครับแล้วก็ ตะแคงไปตะแคงมา เพื่อให้น้ำมันมันหมด นะครับ นี่นะครับตะแคงรถน้ำมันมันก็จะไหล ออกมาเรื่อยๆนะฮะ ตะแคงซ้ายทีขวาทีนะครับจนกว่ามันจะหยุดไหลนะครับโอเค รอติดตามนะครับ โอเคหลังที่เราน้ำมันมันหมดแล้วเราก็ขัน น็อตตัวล่างนี้ปะนะครับ ให้ดู น่าจะเห็น นี่นะ ตัวนี้นะครับ นี่นะ เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม โอเคแล้วก็ขันน็อต เอาแค่พอตึงมือนะฮะขันขันแรงเดี๋ยวมันจะขาด นี่ โอเค นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้ง นะครับ โอเค ไปเราก็จะใส่ น้ำมันเครื่องนะครับ อ๋อลืมไปนะครับคันน็อตให้ใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับประแจแหวนเบอร์สิบเจ็ด นะครับผมนี่ โอเค เราก็ เวลาใส่น้ำมันเครื่องนะ จริงๆถ้าใครมือไม่นิ่งก็ใช้กรวยนะครับกรวย ก็มันก็มีกรวยขายนะครับ ตามร้านทุกอย่างยี่สิบบาท ก็กรวยนึงก็ยี่สิบบาท มีขายนะครับของผมก็มีนะครับ ขี้เกียจไปรื้อเอา ก็เลยต้องเทแบบนี้ฮะ เกแต่มือต้องนิ่งนะฮะอย่าสั่นนะ แล้วตัวนี้ก็ ไม่ได้ถอนมานาน อะไรจะเริ่มสั่นแล้ว <laughs> โอเค นะครับ เทหมดไปเลยนะครับ อ๋อน้ำมันเครื่องที่ผมใช้ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับ เติมหนึ่งลิตรก็ได้นะครับเผื่อไว้ จริงๆก็ไม่ได้ ก็ ซื้อมาแบบลิตรก็ได้เทก็จะเหลือก้นก้นขวดไปนิดนึง ก็จะพอดีนะครับ ศูนย์จุดแปด มันจะพอดีเกินไปนะครับ โอเคแล้วก็ขัน ให้แน่นนะครับ กัน ขันนี่กันมือ คนมาบิดแล้วก็ เอา น้ำตาลหรือน้ำหยอดนะครับบางคนเจอโดนแกล้งกันเยอะ โอเคแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จเลย เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับสองคัน หนึ่งคันนะครับเวฟ Z แล้วก็เวฟร้อยสิบไอ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอเคหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานต้องกราบขออภัยนะครับช่วงนี้ติดงานนะครับงานเยอะมากเลยนะครับ โอเคส่วนนี้ก็ เครื่องมือเล็กๆน้อยๆนี่ผมไว้ใช้ นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่า ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย